เหมียว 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 เหมียวเหมียวเหมียว เหมียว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  สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการเดินเร็ววันที่ 5 แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาเดินเป็นเพื่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็จะนำสาระเล็กๆมาฝากเหมือนเดิมนะคะ มาจากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับช่วงของการออกกำลังกายนะคะ ช่วงของการออกกำลังกายมีทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกันเนาะ ช่วงแรกนะคะ ช่วงที่ 1 นะคะ ก็เป็นช่วงอบอุ่นร่างกายนั่นเองนะคะ ก็ warm up นะคะ เราทำยังไงนะคะ เราก็ เริ่มจากการเดินช้าๆ 5 นาทีนะคะ แล้วก็ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเดินนะคะ 2 นะคะ เขาเรียกช่วงเดินเร็วนะคะ ในสัปดาห์แรก ให้เดินเร็วประมาณ 5 นาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นนะคะ อีก 2-3 นาทีนะ จาก 5 เพิ่มอีก 2-3 นาทีก็ประมาณ 8 นาทีถูกไหมคะ ในแต่ละสัปดาห์นะคะ แล้วก็เพิ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะ ครบตามเป้าหมายที่เราวางไว้นะคะ เราถึงจะหยุดนะคะ โอเค ส่วนช่วงที่ 3 นะคะ เป็นช่วงผ่อนหยุดนะคะ หรือโคดาวนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะ ก่อนจะหยุด เดินเร็วนะคะ ให้เราลดความเร็วลง เป็นการเดินช้าๆ ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แล้วตามด้วยยืดเหยียดกล้ามเนื้ออีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนครั้งแรกที่เรายืดเหยียดนะคะ อันนี้เป็นครั้งก่อนที่จะหยุดนะคะ เพื่อลดอาการปวดเมื่อยนะ ปวดเมื่อยล้านะคะ และให้เลือด ไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการ ทำช่วงที่ 3 นะคะ ขอเพิ่มการ เดินเร็วอีกสูตรหนึ่งนะคะ ให้อีกนิดนึงนะคะ ก็ พอดีนำข้อมูลมาจากนะ ช่องแหม่มบ๊อบทีวีนะคะ ของคุณแหม่มสุริวิภานั่นเองที่เป็นดารานั่นแหละนะคะ เขามีสูตรของเขานะคะ สูตรการเดินเร็วนะคะ เดินเร็วเพื่อสลายไขมันและเพื่อลดน้ำหนักนะคะ สูตรของเขาเขาเรียกว่าสูตร 221 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่ามันทำไมถึง 221 นะคะ โอเค ก็ของเขาเขาบอกว่าเขาแบ่งการเดินออกเป็น 3 step ด้วยกันนะคะ step แรกนะคะ คือการเดินชิลๆนะคะ เดินแบบธรรมดาธรรมดา ชมนกชมไม้ประมาณนั้นนะคะ คือคำว่าชิลๆช้าๆเนี่ยคือของใครของมันนะคะ ระบุไม่ได้ว่าช้าขนาดไหนหรือยังไงนะคะ อันนี้ให้เดินชิลๆอันแรกนี้นะคะ 2 นาทีก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เป็น step ที่2นะคะ เป็นการเดินเร็วปานกลางนะคะ ปานกลางนี่เป็นปานกลางของใครของมันเช่นกันนะคะ ต้องย้ำนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เดินแค่ 2 นาทีเช่นกันนะคะ step ที่3นะคะ เดินให้เร็ว สุดของการเดิน ก็ของใครของมันเช่นกันนะคะ เร็วสุดของคุณนั่นแหละนะคะ นั่นแหละ อันนี้เป็น step ที่3นะคะ แต่เร็วสุดไม่ถึงกับลิ้นห้อยไม่ถึงกับหอบแฮกๆอย่างนั้นนะคะ แค่หอบเล็กๆก็พอนะคะ คุณแหม่มบอกว่าอย่างนั้นนะคะ อันนี้เดินแค่ 1 นาทีก็พอนะคะ อันนี้เป็นสูตรของคุณแหม่มนะคะ มิน่าถึงบอกว่า 2 2 1 ก็คือ step แรก 2 นาที step ที่2 2 นาที step ที่ 3 1 นาทีนะคะ อันนี้ก็คุณแหม่มบอกว่าเดินสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้วนนะคะ วนกลับไปกลับมากลับไปมา เป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 30 นาทีนั่นเอง